ใส่ใจทุกเรื่องรอบตัว ติดตามกันรัวๆกับความเป็นเด็กยุคใหม่ใน เด็กเราชวนคุย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเด็กเราชวนคุยนะคะ อยู่กับแม่หญิงสกาวรัฐวงศ์มั่นกิจการค่ะ ติดตามรับฟังรายการเด็กเราชวนคุยนะคะ ได้ที่ช่อง ดีเจแม่หญิงข้าวฟ่างและ Phoenix LSCTH จริงๆรายการเด็กเราชวนคุยจะเป็นตามชื่อรายการคือเด็กๆจะมาชวนกันคุยชวนกันนำเสนอนั่นเองนะคะ บอกเล่าพูดคุยถึงสิ่งที่เด็กๆเราชื่นชอบชื่นชมหรือว่าติดตามหรือลงมือทำนั่นเองค่ะ ในส่วนของการพูดคุยวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังแม่หญิงไม่ได้มาคนเดียวค่ะ แต่ว่าพกทีมเด็กพอดแคสต์ของเรามาด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักพูดคุยกับเหล่าเด็กๆทีมพอดแคสต์จากรายการเด็กเราชวนคุยนั่นเองค่ะ ชวนเด็กๆแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่านะคะ มามีใครบ้างในทีมเด็กเราชวนคุยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟีน่าค่ะ ชื่อจริงชื่อวรัตยาฟิโนเมนาค่ะ นามสกุลวกมือค่ะ ชื่อเล่นก็ฟีน่าค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงมรีจิกาสุทธิมิริวันค่ะ แล้วก็ชื่อเล่นชื่อน้องมรีค่ะ
สวัสดีครับโฟนิกครับโฟนิกสุพนัทวกมือชื่อเล่นชื่อโฟนิกอายุ 11 ครับ มาจากช่องโฟฟามิงโกสะกดด้วย FOFAMINGGO ครับ ช่องผมก็จะเป็นเกี่ยวกับการ เกมเมอร์หรือว่าการวาดรูปนะครับ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับชีวิตประจำวันบางส่วนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิติกรคงทน ชื่อเล่นชื่อพีท อายุ 12 ปี สูง 160 หนัก 50 ครับ ชื่อช่องพีซ่าคุงฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปณิชาวัฒนอินทร์นะคะ ชื่อเล่นชื่อลูกแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงประภาดาตันติบรรพกุล ชื่อเล่นชื่อพราวนะคะ เป็น animator จากช่องพิมโรสพีพีค่ะ สำหรับคนที่อยากติดตามงานแอนิเมชันของพราวก็สะกดชื่อช่องอย่างนี้นะคะPRIIMROSEPP ค่ะ
เราทีมเด็กๆทีมพอดแคสต์นะคะ จากเด็กเราชวนคุยค่ะ คุณผู้ฟังค่อนข้างจะสดใสน่ารักกันทีเดียว ซึ่งเด็กๆแต่ละคนจะมีในลักษณะของการสื่อสารการสื่อเสียงของตนเองที่ค่อนข้างชัดทีเดียวค่ะ เมื่อครู่นี้เราทำความรู้จักกันแล้วนะคะ ว่าเด็กแต่ละคนชื่ออะไรกันบ้าง บางคนมีชื่อช่องหรือว่าช่องรายการของตัวเองด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะไปติดตามรายการหรือว่าช่องของเด็กๆเหล่านี้ได้ตามชื่อที่เด็กๆได้แจ้งไปเมื่อครู่นี้นั่นเองนะ ในเด็กเราชวนคุยก็จะเป็นอีก part หนึ่งที่เด็กๆจะมาชวนกันคุยชวนกันบอกเล่าค่ะ เดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าว่าแต่ละคนที่มาจัด เด็กเราชวนคุยเนี่ยมีเรื่องราวหรือว่าการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ขอไปที่น้องน้อยก่อน น้องน้อยเลยจะเป็นฟีน่ากับมะรีนะคะ ซึ่งทั้งสองคนนี้อายุเท่ากันเลยใช่ไหมคะ 8 ขวบเนาะ
ใช่ค่ะ
ของฟีน่ากับมะรีมาบอกเล่าพูดคุยรายการของเราเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็บอกเล่าถึงเรื่องธรรมชาติค่ะ
ส่วนของหนูก็บอกต้องมียิบย่อยหน่อยค่ะ ก็มีเรื่องราวหลายอย่างเลยค่ะบนโลกนี้ เรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติหรือพืชก็ได้ค่ะ
เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับธรรมชาติพืชหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับ วัฏจักรใดๆบนโลกนี้นั่นเองนะคะ ดูค่อนข้างกว้างทีเดียวต้องมาติดตามแล้วล่ะค่ะว่าน้องมะรีและน้องฟีน่าน่าจะพูดคุยเรื่องอะไรกันบ้าง ขออนุญาตเจาะไปอีกนิดนึง ทำไมถึงได้สนใจเรื่องธรรมชาติหรือว่าเรื่องของ ต้นไม้เรื่องของโลกอะไรประมาณนี้ลูก เพราะอะไรคะลูก
ก็เหมือนตอนเด็กๆค่ะ หนูชอบอ่านหนังสือเป็นพิเศษค่ะ ก็ให้คุณแม่อ่านเป็นประจำค่ะ แล้วก็ ตอนเด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องราวของโลกที่ถูกทำลายค่ะ อยากจะหาข้อมูลค่ะ มาแบ่งปันบอกเล่าให้คนอื่นได้รู้บ้างค่ะ ว่าตอนนี้มีอะไรที่หนูอยากรู้บ้างค่ะ
อันนี้คือจาก ความเป็นมะรีนะคะ สู่การมาจัดรายการเด็กเราชวนคุยค่ะ ไปที่ฟีน่าบ้าง น้องน้อยอีกหนึ่งคนของเรา ทำไมถึงได้สนใจเรื่องธรรมชาติ หรือว่าอยากนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้คะลูก
ก็ของหนูก็จะแบบมีแบบ ช่วงเห็นช่วงดูข่าวอะค่ะก็จะเป็นเห็นข่าวโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยภัยพิบัติมาเยอะค่ะแล้วก็หนูก็อ่านหนังสือการ์ตูนเรื่องธรรมชาติค่ะ
จะเป็นเรื่องราวจากที่เด็กๆสนใจนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟัง นี่คือแค่น้องน้อยนะคะยังมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจขนาดนี้เลย ไปฟังรุ่นพี่กันบ้างดีกว่า ขยับอายุขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ยังไม่ห่างกันมากเท่าไหร่ ไปที่พี่พีทกับพี่โฟนิกนะคะ บอกเล่าพูดคุยรายการกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ ใครก่อนดี
โฟนิกก็ได้ ครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็โลกอินเทอร์เน็ตนะครับที่ยกเรื่องนี้มานะครับเพราะว่า นอกจากจะใช้ออนไลน์กันเยอะแล้วนะครับแล้วก็โฟนิกกับพี่พีทเองเนี่ยก็จะใช้เยอะเลยเหมือนกันวัยรุ่นส่วนใหญ่เขาก็ใช้เยอะเหมือนกันครับเช่นต้องติดต่อหรือว่าเอาไว้เล่นเอาไว้ดูออนไลน์อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เห็นว่าโฟนิกเคยเจอประสบภัยจาก โลกออนไลน์ครับก็เลยอยากเอามาแชร์ครับ
เป็นอีกหนึ่งประเด็นค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งพื้นที่ที่เราคุยกันอยู่เจอกันอยู่ก็เป็นพื้นที่บนโลกออนไลน์เช่นกันนะคะน่าสนใจทีเดียวไปฟังเสียงพี่พีทบ้างดีกว่า ในมุมของพี่พีทนะคะ กับรายการเด็กเราชวนคุยมีในประเด็นเพิ่มเติมอะไรจากของโฟนิกไหมคะลูก
ก็เด็กสมัยนี้ ใช้มือถือโทรศัพท์กันเยอะเล่นเกมกันเยอะเราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหาข้อมูลอะไรพวกนี้ชอบแบบหน้าจออะไรแบบนี้ข้างข้างๆผมเขายังใช้ iPad เลยดู YouTube กันอยู่ เราก็เลยจะพาเข้ามารู้จักกับ โลกอินเทอร์เน็ตครับผม
ก็ใครที่สนใจโลกออนไลน์หรือว่าเทคโนโลยีแล้วโดยเฉพาะผู้ใหญ่หรือวัยรุ่นที่กำลังใช้บ่อยเลยนะครับ ก็บางครั้งก็อาจจะมีการโดนแฮ็กหรือว่าการโดน อะไรต่างๆที่มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นในโลกออนไลน์อะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่า เรายังไม่รู้ส่วนอะไรบ้างหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถมาฟังได้นะครับ
ข้อมูลจากพี่พีทแล้วก็โฟนิกนะคะ กับประเด็นในเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าพื้นที่โลกออนไลน์นั่นเองค่ะ มีอีกสองสาวนะคะ คุณผู้ฟังที่อยู่ในรายการเด็กเราชวนคุยของเราเช่นกันนะคะ ไปฟังเสียงของลูกแก้วกันบ้างดีกว่านะคะ ของลูกแก้วเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ
อ่านอะไรอยู่ดูอะไรดีค่ะ คือจะเกี่ยวกับการแนะนำหนังสือแนะนำภาพยนตร์นะคะ ในส่วนของหนังสือเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ที่หนูจะยกมาแนะนำนะคะ คือแนวนวนิยายการ์ตูนค่ะ แต่ในส่วนของภาพยนตร์เนี่ย หนูจะเอามาสรุปนะคะ เท่าที่หนูดูมา เพื่อให้ทุกคนได้สนุกไปกับหนูนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวบู๊ติกก็ได้ตลกก็ได้ แต่อย่างเดียวคือไม่เอาหนังผีค่ะ เพราะว่าหนูกลัว อยากให้หนูแนะนำหนังสืออะไรให้ฟัง หรือว่าสรุปหนังอะไรให้ฟังนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
โอเค ใครที่เป็นสายหนังสือสายภาพยนตร์หรือว่าแนวหนังแนวละครต่างๆนะคะ ติดตามกับช่วงของพี่ลูกแก้วได้เลยนะคะ ไปฟังเสียงจากพี่พราวกันบ้างดีกว่าค่ะ
ช่วงของพราวนะคะ ชื่อว่าไม่ยากถ้าอยากเลี้ยง Exotic Pet ค่ะ ซึ่งพราวเนี่ยจะมาคุยกับเรื่องวิธีการเลี้ยงสัตว์แปลกต่างๆ ให้น้องๆ หรือว่าเพื่อนๆ ผู้ฟังทางบ้านที่อยากเลี้ยงสัตว์แปลกนะคะ สัตว์แปลกเนี่ยก็คือสัตว์ที่ไม่ใช่สัตว์ปกติ สัตว์เลี้ยงตามบ้านอย่างหมาแมวอะไรอย่างนี้ อาจจะเป็นสัตว์ฟันแทะเหมือนแฮมสเตอร์ หรือว่าสัตว์เลื้อยคลานแบบงูหรือกิ้งก่าก็ได้ค่ะ พราวเนี่ยก็จะมาเล่าเรื่องวิธีการเลี้ยงหรือว่า tips and tricks ว่าแบบเลี้ยงน้องๆยังไงให้เขามีความสุขอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะมีมาเล่าประสบการณ์ของพราวเองที่เคยเลี้ยงสัตว์พวกนี้ด้วยค่ะ พราวจะบอกว่าถ้าเกิดว่ามีน้องๆคนไหนเนี่ยที่อยากให้พราวพูดถึงสัตว์ตัวไหนที่น้องเขาอยากเลี้ยงหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพราวได้นะคะ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงน้องๆมาพูดให้ฟังค่ะ
อันนี้คือในสายหรือสไตล์ของคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะคะ ก็ติดตามในช่วงของพี่พราวได้เลยค่ะ กำกับเพิ่มเติมไหมคะ แบบน้องอยากรู้จักแต่เป็นสัตว์แบบทั่วไปที่ไม่ได้เป็นสัตว์แปลกก็คอมเมนต์ได้ด้วยไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่พราวเปิดกว้างนะคะ ใครที่อยากรู้เรื่องราวของสัตว์ชนิดไหน หรือว่าเป็นวิธีการหรือมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะลองคอมเมนต์ได้นะคะ โอเค มีใครอยากฝากข้อความอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็อยากให้ทุกคนมาติดตาม เด็กเราชวนคุยด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีคลิปมาอีกเยอะแยะเลยค่ะ ถ้าใครอยากลองฟังอีกก็ต้องติดตามกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ และเหล่านี้นะคะเป็นพลังในการสื่อสารสื่อเสียงค่ะ จากเด็กๆยุคใหม่ค่ะ คุณผู้ฟัง พวกเราก็จะเป็นอีกหนึ่งทีมในการที่จะเป็นทั้งผู้สนับสนุนแล้วก็เปิดพื้นที่ค่ะ ให้เด็กๆ เด็กยุคใหม่ของเราได้สร้างกระบวนการเรียนรู้รวมถึงการส่งต่อข้อมูลค่ะ เพื่อการทำความรู้จักกันว่าเด็กยุคใหม่เขามีการเติบโตอะไรอย่างไรกันบ้างนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเด็กๆทุกคนมากเลยค่ะ ที่มาร่วมกันแบ่งปันสื่อสารข้อมูลในรายการต้องฝากทุกท่านติดตามเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มพลังดีนะคะ คุณผู้ฟังที่จะฝากให้ทุกท่านได้ติดตามรับฟังเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆของเราด้วยค่ะ ในรูปแบบของการเรียนรู้ต่างๆนะคะ ก็จะมาถ่ายทอดมาสื่อสารให้กับพวกเราผ่านรายการเด็กเราชวนคุยค่ะ ติดตามรับฟังรายการของเราได้ในพื้นที่ YouTube นะคะ ในช่อง ดีเจแม่หญิงข้าวฟ่างและช่อง Phoenix LSCTH ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการเด็กเราชวนคุยในวันนี้นะคะ ที่นำมาบอกเล่าพูดคุยกันค่ะ ฝากติดตามรายการกับพลังใจพลังดีที่เด็กๆได้สรรสร้างแล้วก็ส่งไปให้กับคุณผู้ฟังบนพื้นที่ออนไลน์ค่ะ แล้วพบกันอีกครั้งใน EP ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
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 ครับ
นี่ค่ะ
Phoenix Learning Space พื้นที่แห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับทุกคน